อันนี้ดีนะครับ หัวบล็อกก็ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่ แต่นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ หัว แตกเลยครับนี่ครับ มันจะขาดภายในนี่ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกับ ทำความรู้จักกับเครื่องมือ ไขควงตอก ครับท่านผู้ชม ว่า อันไหนดีผมมามี เรียกว่าประสบการณ์มาแชร์ครับเผื่อท่านผู้ชมจะ อยากจะ มีมาใช้กันบ้าง นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น Duramax Japan Impact Driver นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Facebook ครับ Facebook Fanpage ละ350 บาทตัวนี้ นี่ครับ ของแถมเพียบเลยนะครับนี่ ดอก เกลียวเลยครับนี่ มันจะเป็นกล่อง สีเหลืองๆดำๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ดึงออกมาปั๊บ ตอกไปตอกมาครับใช้ไปสักระยะหนึ่งครับ อันนี้ดีนะครับหัวบล็อกก็ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่ แต่นี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ หัว แตกเลยครับนี่ครับมันจะขาดภายในนี่ครับท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมจะเห็นครับ ตอกจะไม่ค่อยออกครับเวลาเรากระแทกอ่ะ มันจะ ไม่ค่อยบิดตัวแล้วไอ้ตัวไอ้ข้างในเนี่ยบานนะครับ เนี่ย นี่ ดึงไม่ค่อยออกนะครับเนี่ย ติดครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้350 350เก็บไป อันนี้มาดูนี้ เดี๋ยว350เก็บก่อนนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้มาว่า มันไม่ได้ไม่ดีซะทีเดียวครับแล้วก็ แต่คุณภาพมันก็นี่ครับนี่ตัวนี้ครับซื้อมาจาก Shopee ตัวนี้ Shopee อันนี้กล่องมันยังอยู่เลยครับ541 บาท ท่านผู้ชม ดูกล่องนี่ผมใช้งานแล้วครับผมทดสอบแล้วครับก่อนที่ผมจะเอามา รีวิวไว้ว่าประสบการณ์ให้ดูเนี่ย ผมใช้แล้วนะ แต่กล่องผมจะ ไม่ทิ้ง ครับ ผมจะเก็บไว้เวลาจนใช้จนพังนะครับท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมสังเกตดู เราจะได้มา4ชิ้นเองนะครับ อันนี้ ถูกกว่าแต่ได้มาเยอะเชียดอกมัน แต่อันเนี้ย ได้ดอกมา4ชิ้น สังเกตดูตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ในกล่องจะมีเขียนว่า kingtony ครับ นี่ครับ ตัวสลัก นี่ครับ จะมีแบบว่ายิง ตัวเลขที่คมชัดมากครับตัวเนี้ยเป็นคล้ายๆเป็นสกรีนมาแต่ว่า จะดูสวยครับจะชัดแจ๋วนะครับ เนี่ย Impact Driver kingtony 4112F ครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นชื่อรุ่นครับแต่ท่านผู้ชมต้องสังเกตดูว่ามีตัวนี้คมชัดนะครับกับตัวนี้ครับนี่ท่านผู้ชมไอ้ที่ว่าถูก ที่ซื้อถูก200-300นี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ อันนี้ตอกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยผมเทสแล้วเราสะบัดมือปุ๊บ โอเคเลยออกครับท่านผู้ชม ดังนั้น ระหว่างไอ้350กับ541ตัวเนี้ย ผมแนะนำให้เอาตัวนี้ดีกว่าครับเพราะว่า พอเราตอกปุ๊บ ออกเลยครับมันจะสะบัด กลไกข้างในเนี่ย มันจะทอกไปตามที่เราบิดมือไปเนี่ยออกง่ายกว่า เยอะ ครับอันนี้ก็หัวขาดด้วยนะเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ย หัวขาด350เทียบเท่ากับ โคเก้นครับแต่โคเก้น <laughs> ข้อเสียโคเก้นคือ 1,300 1,350อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ ราคากันต่างกันแบบ เกินครึ่งนะครับ แนะนำ ไม่ได้โฆษณาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเห็นว่าเป็นช่างด้วยกันแล้วก็ จะมีประโยชน์ถ้าเรา ใช้ของดีครับแต่ราคาก็ประหยัด จะให้ดีเลยก็ต้อง แต่ว่าผมว่าเทียบเท่านะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ